วันนี้เรามาดูกวักมรกตว่าเราจะ เออ สีอะไรกันแน่ เธอจะสีเหลืองหรือสีเขียวเนี่ย อืม มาดูให้รู้ว่า เธอคือสีอะไรกันแน่ ให้ดูจนแดดตรงนี้แค่นี้ มันก็คงจะไม่เป็นไรเนาะ ดูดูสิ มีหน่อเกิดขึ้นด้วยนะ รากเธอจะเน่าไหมนี่ดูดิน แล้วเราก็จะไปดูต้น ต้นส้ม ครบสี่วันละ ใบมันจะยังโอเคอยู่ไหม โอ้ ฉันเป็นห่วงเธอมากเลย ดูสิ ยอดอ่อนๆเธอเกิดขึ้นมาเนี่ย โอ้โห มันก็เหี่ยวๆ เธอจะรอดไหมเนี่ย หวาดเสียวมากเลย ขนาดไม่ได้รดน้ำป่ะนะ อืม แย่ละ แย่ละ เอ้ย อืม อยากกินหม่อนแต่เก็บไม่ถึง